คลิปนี้เราจะมาลองใช้ Minitab นะคะในการที่จะสร้าง Control Chart หรือผังควบคุมคุณภาพนะคะ อันดับแรกก็เตรียมข้อมูลก่อนนะคะ จากนั้นนักศึกษาก็จะเจอว่าอย่างยกตัวอย่างที่ให้ทำก็คือข้อ ที่เป็น กระบวนการบรรจุถุงอาหารขนาด 20 ปอนด์นะคะ ตัวเลข ที่เราสุ่มตัวอย่างมานะคะ ครั้งละ 5 ชิ้นนะคะ ก็เอามา ชั่งน้ำหนักแล้วก็ใส่ น้ำหนักเฉพาะค่าที่เกิน 20 ปอนด์เท่านั้นนะคะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่าง จากแบบฝึกหัดนะคะ นี้เราก็เอาเฉพาะค่า x 1 x 2 x 3 x 4 x 5 แล้วก็อาจจะเอาชื่อ sample มา เพราะว่านักศึกษาต้องระวังเรื่องนี้ ใน Excel หรือใน Google Sheet นั้น แถวกับเลขของ sample มันอาจจะไม่ตรงกันนะคะ ดังนั้น เวลานักศึกษาดูต้องดูด้วยว่าเรากำลังพูดถึง sample อยู่ แต่ว่ามาใน Minitab แนะนำ Minitab นะคะ Minitab จะมี3 pane เขาเรียก 3 pane ก็คือ 3 หน้าจอตรงนี้ คือส่วนที่เป็น Worksheet ส่วนที่เป็น ที่แสดงผล แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือเป็น Navigator Bar นะคะ ทีนี้ของ Minitab เนี่ยจะแตกต่างจาก Excel ก็คือตรงนี้จะมีหัวข้อให้นะคะ ดังนั้น Data ที่จะใส่ คือมันจะทำงานเป็น Data เท่านั้นนะคะ ใส่ Input เป็น Data เป็นช่องๆนะคะ ดังนั้น โดยทั่วไปแล้วเราจะสามารถทำ sample ที่ 1 2 3 4 5 ได้ตรงกันกับ ชื่อของแถวนะคะอย่างเช่น sample ที่ 1 ก็อยู่ 1 เพราะว่า Minitab ได้ออกแบบให้ช่องนี้ไม่ได้เป็นแถวที่ 1 แต่เป็นชื่อช่องเหมือนกับเป็นชื่อ field หรือชื่อตัวข้อมูลที่เราจะใช้แทนตัวแปรนี้นะคะ ดังนั้นเราก็จะมีข้อมูลอยู่ในช่องคอลัมน์ที่ C4 อันนี้ก็คอลัมน์ที่ 4 5 6 7 8 นักศึกษาสังเกตนิดหนึ่งนะ อันไหนที่เป็นตัวหนังสือ มันจะเปลี่ยนนะกลุ่มคอลัมน์จะเป็นอย่างเช่นอย่างเงี้ย แทนที่จะเป็น C3 เฉยๆมันจะเป็น C3 ขีด text ตัว T ก็คือ text ก็คือตัวหนังสือนะคะ แต่ถ้าไม่ได้มีปรากฏอะไรขึ้น มันก็จะเป็นตัวเลขนะคะ ก็คือข้อมูลเป็นตัวเลขก็จะบันทึกเป็นตัวเลข เราก็ตรวจดูว่า เราวางข้อมูลถูกต้องไหม มีการวางบางคนวางข้อมูลซ้อนนะคะ ดังนั้นเราจะเอาข้อมูล x 1 x 2 x 3 x 4 x 5 มาใช้ในการทำผัง ควบคุมคุณภาพ เราก็ไปที่ stat นะคะ control chart variable chart for subgroup อันนี้เราใช้ผัง Xbar-R chart นะคะ เราก็เลือก Xbar-R chart เสร็จแล้วตรงนี้จะมีตัวเลือกนะคะ 1 ก็คือ all observations for the chart are in one column ก็คือเป็น ข้อมูลเป็นแถวเดียวเลยให้เรา แต่อันนี้ของเราข้อมูลเราเป็นลักษณะจัดมาเป็น sample นะคะ เป็น Observations for a subgroup are in one row of columns นะคะ ก็คือแต่ละ sample นั้นได้จัดข้อมูลให้เป็นอยู่ใน 1 แถว 1 แถว 1 1 sample นะคะ เราก็เลือกอันนี้ จากนั้นเราเมาส์มาคลิกที่ช่องนี้ เราจะปรากฏอยู่ด้านซ้ายมือตรงนี้ก็จะเกิดคอลัมน์ต่างๆ ที่มีข้อมูลอยู่ เราก็เลือก x 1ถึง x 5แล้วก็เลือก x 1โดยวิธีการกด shift นะคะ แล้วก็คลิกที่ x 5แล้วเราก็เลือก select มา หรือถ้านักศึกษาเลือกผิดก็กดลบตรงนี้นะคะ นักศึกษาอาจจะเลือกทีละตัวก็ได้ x 1 double click x 2 double click นะคะ x 3 x 4 x 5อย่างนี้ก็ได้เหมือนกันแล้วแต่นะคะดังนั้นกดคลิก x 1แล้วก็กด shift ไว้ แล้วก็เลือก x 5แล้วก็โอเคนะคะ จากนั้นนักศึกษาก็จะเลือก Xbar-R option นะคะ ตรงนี้เราจะมาเปลี่ยน test นะคะ test เราจะให้ perform all tests for special causes นะคะ ก็คือจะให้ใช้ทุกกฎของ Nelson นะคะ 8 กฎของ Nelson Rules ในการตรวจสอบนะคะ 8 ข้อนี้นะคะ ก็คือนะมี 1 จุดเกิน 3 standard deviation ก็คือออกนอกเขตควบคุมนะคะ บวกลบ 3 standard deviation หรือว่ามี 9 จุดติดกันอยู่ฝั่งเดียวกันนะคะ หรือว่า 6 จุดติดกันวิ่งขึ้นอย่างเดียว หรือวิ่งลงอย่างเดียวก็เรียกว่าเทรนนะคะ หรือ 14 จุดติดกันนะวิ่งขึ้นลงสลับฟันปลานะคะ เรียกว่า cycle นะคะ หรือ 2 ใน 3 จุดติดกันนะคะ มากกว่า 2 standard deviation ก็คือตกในโซน A หรือเหนือกว่านะคะ ฝั่งเดียวกันนะคะ same side นะคะสำหรับกฎตั้งแต่ข้อ 5 เป็นต้นมานี่จะใช้กับ Xbar chart เท่านั้นไม่ใช้กับ R chart นะคะ 4 ใน 5 จุดติดกันนะคะ กฎข้อที่ 6 นะคะ 4 ใน 5 จุดติดกันตกอยู่ในโซนมากกว่า 1 standard deviation ก็คือโซน B โซน A หรือโซนเหนือกว่า A นะคะ แล้วก็อันถัดมาข้อที่ 7 ก็คือ 15 จุดติดกัน ตกเฉพาะโซน C นะคะ อยู่ฝั่งไหนก็ได้ แต่ว่าไม่ไปโซน B โซน A เลยนะคะ ข้อสุดท้าย 8 จุดติดกันไม่ตกโซน C เลยฝั่งใดก็ได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นกฎของ Nelson ที่จะใช้ในการตรวจสอบ แล้วก็กดนะคะ อย่าลืมตรงนี้เลือก perform all test มันก็จะขึ้นค่า default ให้แล้วเราก็โอเค จากนั้นเราก็โอเคออกไปนะคะ ปึ้งออกมาปึ้งรอสักครู่หนึ่ง processing นะคะ เขาก็จะ generate ออกมาให้เป็นผังควบคุมคุณภาพนะคะ ดังนั้นรอสักครู่หนึ่งออกมาแล้วนะคะ นักศึกษาก็สามารถเลื่อนดูได้นะคะ ว่ามีจุดปัญหาอะไรตรงไหนนะ ถ้าหน้าจอไม่เห็นก็ใช้วิธีนะเลื่อนนะ worksheet ลงไปนะคะ ตัวนี้ก็จะมีบอก test result for R chart นะคะ ก็จะเห็นว่ามีจุดแดงๆตรงนี้ แล้วก็มีเลข 1 เลข 1 ก็คือหมายถึงว่ากฎข้อที่ 1 เป็นกฎที่ถูกนำมาใช้นะคะนะเขาก็จะบอก test result ก็คือผลของการที่เขาตรวจสอบนะคะ ระบบโปรแกรม Minitab วิเคราะห์มาให้ก็จะเจอว่า test ที่ 1 one point more than 3 standard deviations from center line ก็คือเจอปัญหาก็คือฝั่ง ตกจุดตกนอกขีดควบคุมหรือ extreme point นะคะ test fail at point ก็คือมีการ จุดผิดปกติพบที่จุดที่ 7 15 22 37 45 นะคะ เราก็ ทราบตรงนี้แล้วเราก็จดเอาไว้นะคะว่าเอ๊ะมีอะไรบ้าง เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องใช้ในการที่จะ เอาไปบอกมันให้เราจะต้องตัดจุดผิดปกติออก แล้วก็คำนวณใหม่สั่งให้คำนวณใหม่ ทีนี้ใน Minitab นะคะ นักศึกษาเราจะต้องทำเป็นรายงานนะคะ เราก็นำ มาคลิกที่ตัวชาร์ตนี้นะสำหรับ Xbar chart ไม่มีจุดผิดปกติใดๆนะคะ ก็ ไม่มีสัญญาณบอกว่าผิดปกตินะคะ แล้วก็ send to Microsoft Word เราสามารถส่งไป Microsoft Word หรือ PowerPoint ก็ได้ หรือเราจะ save นะ save เป็นกราฟเก็บไว้ก็ได้นะคะ อย่างในกรณีนี้อาจารย์จะ send ไป Microsoft Word เพราะว่าจะไปทำรายงานนะคะ ดังนั้นถ้าเราเปิด Microsoft Word ไว้แล้วนะคะ เราก็จะพบว่ากราฟมันก็จะไปแปะให้อย่างนี้เลยนะคะ นักศึกษาก็ไปยืดขยายออกให้ เต็มจอของเรานะคะ แล้วนักศึกษาก็ควรจะมาพิมพ์รายงานนะคะ เป็นขั้นตอนการ Setup ผังควบคุมคุณภาพนะคะ การ Setup ผังนะคะ ผังควบคุมคุณภาพนักศึกษาก็ไปพิมพ์รายงานประเภท Xbar-R Chart นะคะ ทีนี้ Xbar-R Chart ถ้ากรณีเราพิมพ์ใน Microsoft Word เราก็จะมีตัว สมการนะคะ เราก็จะแทรก สัญลักษณ์นี่จะทั่วไปแล้วเราใช้สมการนะคะ เพราะว่า Xbar-R ถ้าเราเขียนเนี้ย มันไม่ใช่สัญลักษณ์ที่ถูกต้องนักนะคะ ดังนั้นเราควรจะ ถ้าเรามีสามารถทำได้ในโปรแกรมอย่าง Minitab มันจะทำไม่ได้เพราะมันไม่ใช่โปรแกรมทำ Word Processing นะคะ แต่สำหรับตัวของ Microsoft Word นั้นทำได้นะคะ นักศึกษาก็มาหาตัวสมการที่เราจะใช้นะคะ ตัว x bar นะคะ x bar เราก็มาดูตรงที่มันเป็นส่วนที่ถูกเน้นนะคะจะอยู่ตรงนี้ส่วนที่ถูกเน้นนะคะ นักศึกษาก็หาคำสั่ง x bar หรือ x double bar ได้จากตรงนี้ได้เลยนะคะ อันนี้ครูก็ใส่ให้เผื่อนักศึกษาจะต้องใช้ เสร็จแล้วพอเราเลือกคำสั่งแล้วเราก็ไปพิมพ์นะคะ ดังนั้นเราก็ได้ตัวอักษร x bar มาแล้วนะคะ นะเราก็ไม่ต้องเขียนคำว่า x bar r chart แบบนี้ไม่ต้องพิมพ์แบบนี้ละนะคะ โอเคนะ แล้วก็เราก็ ต้องการฟอนต์ยังไงเราก็เลือกนะคะ ต้องการเป็น ไทยสารบรรณนิวนะซึ่งเป็นฟอนต์มาตรฐานแล้วก็ขนาด 16 ขึ้นไปนะคะ เราก็บอกการ Setup ผังควบคุมคุณภาพโดย นางสาว Khanitta และนักศึกษาชื่อนายนางสาวอะไรก็ว่าไปนะคะ จัดหน้าให้เรียบร้อยนะอันนี้ก็อยู่ตรงกลาง อันนี้ก็ไปตรงนี้ อันนี้ก็อยู่ชิดขวานะคะ เราก็อันดับแรกกันเสร็จแล้วพอเราได้ผังเสร็จ เราก็เอาบทวิเคราะห์จาก Minitab มาใส่นะคะ บทวิเคราะห์ send to Microsoft Word ได้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าเวลาส่งไปตัวนี้จะไม่ได้เป็นรูปภาพ เราจะไม่สามารถไปดึงออกมาได้ เราจะเป็นลักษณะเป็นตัวหนังสือนะคะ ดังนั้นนักศึกษาก็อาจารย์ก็แนะนำว่าเดี๋ยวพอ เราแปะเสร็จทั้งหมดแล้วเราค่อยมาจัดฟอนต์ทีเดียวก็ได้ก็กด Ctrl A หรือว่า Select All นะคะ แล้วก็เลือกฟอนต์ทีเดียวเลย มันก็จะได้ไม่ต้องเสียเวลามาเปลี่ยนนะคะ ขนาดฟอนต์ โอเคนะคะ เมื่อเราได้ test result มาอย่างนี้ เราก็ผลการวิเคราะห์เรามาใส่นะคะ วิเคราะห์ผังควบคุมนะคะ R chart นะคะ พบจุดผิดปกตินะ คือ extreme point นะคะ มีจุดตกนอกขีดควบคุม 5 จุดคือ นะคะ เราก็เอาภาษาอังกฤษมาแปลให้เป็นภาษาไทยนะคะ เอามาเขียนอธิบาย นะคะ นะนี่เป็นวิธีการที่เราจะทำงานให้ มีคุณภาพ ไม่ใช่เราบอกใครๆก็ดูได้ ไม่ใช่นะคะ ไม่ใช่ทุกคนที่จะเข้าใจนะคะ ดังนั้นเราต้องมีหน้าที่ก็คือเอามาแปลผลด้วยนะ จากนั้นเราก็พบจุดผิดปกติอีกนอกจุดควบคุมเสร็จเราก็มาบอกว่าเราทำการนะ เมื่อ สมมุตินะคะ เราใช้วิธีสมมุติเพราะว่าเราไม่ได้อยู่ในโรงงานจริงๆ เราก็สมมุติว่า เราสามารถ ตรวจสอบ ย้อนหลังแล้วพบ ว่าเป็น สาเหตุพิเศษนะคะ special cause ก็คือที่สามารถป้องกันแก้ไขในอนาคตได้นะคะ ไม่ให้เกิดขึ้นในอนาคตได้นะคะ คำว่าสาเหตุพิเศษก็คือสาเหตุที่ไม่ได้เกิดเป็นปกตินะคะ เป็นเรื่องอาจจะเป็นเรื่องฉุกเฉินอุบัติเหตุอะไรก็ตาม หรือเป็นเรื่องที่ สามารถแก้ไขป้องกันได้นะคะ จึงตัดนะ จึงตัดจุดนะ จะตัดข้อมูล 5 จุดนี้ออกจากการคำนวณนะ และคำนวณใหม่ นะคะ ดังนั้นอันนี้ก็คือผลของเรา อันนี้สำหรับ อันหนึ่งนะคะ นักศึกษาก็อย่าลืมเซฟข้อมูลไว้ด้วยนะคะ เพราะว่าถ้า มันเกิดอาการเครื่องคอมแฮงอะไรต่างๆ อย่างน้อยนักศึกษาก็ยังมี ข้อมูลตรงนี้อยู่นะ โอเคนะคะ กลับไปที่ Minitab จากนั้นนักศึกษามา run โดยการที่เดี๋ยวเราจะตัดจุดออกนะคะนะอันนี้คือการทำครั้งที่ 1 เราก็จะเกิด Navigator Bar ก็จะเกิดอันนี้แหละดังนั้นนักศึกษาอาจจะมาตั้งชื่อโดยการคลิกขวาแล้วก็ rename นะคะว่าเป็นการ run ครั้งที่1นะ1ไว้นะคะ เป็นการ run ครั้งแรกนะคะหรือว่าจะมาใส่ตรงนี้ก็ได้ตั้งชื่อนะคะครั้งที่1นะคะเราจะใส่ภาษาไทยนี่อาจจะไม่แน่ใจได้อยู่นะคะได้นะคะเดี๋ยวเราจะมาตัดจุดแต่เราไม่ใช่มาลบออกจากตรงนี้นะคะ เราจะใช้คำสั่งในนี้นะคะ มาที่ Control Chart Variable Chart for Subgroup เช่นเดิม Xbar-R Chart จากนั้นตรงนี้นะ อันนี้มันจะติดคำสั่งเดิมอยู่ เราก็ไม่ได้ไปแก้ แต่เราจะมาแก้ตรง Data Options นะคะ ตรงนี้จะมีคำสั่งว่าจะให้ include หรือ exclude data row อันไหนนะ include ก็แปลว่ารวมอันไหนเข้าไป exclude แปลว่าเอาออกนะคะ ดังนั้นเราจะเอาออก 5 จุดนะ specify which row to exclude ก็คือให้เราเลือกว่าเราจะบอกว่าเราจะเอาแถวไหนออกนะ row number เอามาใส่เลยนะคะตะกี้เรามี 7 row number ที่ 7 15 เราใช้วิธีเว้นวรรคตอนนะคะวรรค1เคาะพอนะคะ แล้วก็ใส่เลขที่เราต้องการเอาออก นี่ตรงนี้ให้ติ๊ก leave gap for excluded point นะคะ ถ้าเราไม่ติ๊กเราจะเกิดปัญหาคือ Minitab มันจะไปล่นอย่างเช่นจาก 7 มันหายไป 8 มันก็จะมาแทนที่ 7 อะไรเงี้ย แล้วมันจะทำให้เรางงนะคะ ดังนั้นเราให้ leave gap for excluded point ด้วย จากนั้นกดโอเค โอเค นะคะ เครื่องมือก็โปรแกรมก็จะรันให้เรานะคะทำออกมาเป็นนะจะเห็นว่าจะมี point ที่โดนตัดออกก็คือ 7 นะคะ 15 แล้วก็ 22 นะคะ แล้วก็ 37 45 ทีนี้ใน Minitab มันจะเว้นเว้นอย่างเงี้ยนะ เพราะว่าการแสดงผลเขาจะได้ออกแบบมาแค่นี้นะคะ ดังนั้นมันก็เลยเราก็ต้องใช้วิธีมองนะคะ ทีนี้พอเรามีการคำนวณใหม่นะตัดจุดออกแล้วก็คำนวณใหม่ได้ x double bar ได้ r bar ได้ UCL LCL ใหม่หมด มันก็เลยมีการตรวจสอบใหม่อีกครั้งหนึ่งนะ พอตรวจสอบใหม่เราก็จะพบผลใหม่นะคะ ตัวที่เป็น extreme point หายไปแล้ว แต่จะมี test result for x bar chart ตะกี้ x bar ปกติ แต่พอคำนวณใหม่แล้ว x bar พบจุดผิดปกตินะคะ มีทั้งกฎข้อที่ 1 ก็คือมีจุดที่ออกนอกขีดควบคุมนะคะ1 2 จุดนะคะ ก็คือ 17 และ 31 นะคะ เราก็มาดูนะคะ 17 เขาจะเขียนเลข 1 ไว้ 31 ก็เป็นเลข 1 นะคะ แล้วก็ test ที่ 5 นะคะ มีเป็นกฎที่บอกว่า 2 ใน 3 จุดติดกันนั้น อยู่ตกอยู่ที่โซน A หรือเหนือกว่าโซน A นะคะ ในฝั่งเดียวกันนะที่จุดที่ 32 นะคะ เราก็จะเห็นว่าเนี่ยถ้าเราประมาณการนะคะโซนนะมันก็คือตรงนี้นี่เองนะคะ ดังนั้นมันก็เขียนเลข 5 ไว้นะคะนักศึกษาก็หน้าที่เราก็ส่งไป Microsoft Word นะคะ ทั้งชาร์ตแล้วก็ผลการ test result นะ send ไปนะคะ แล้วเราก็ไปดูที่ Microsoft Word ของเรานะคะ เราก็จะได้ชาร์ตมาสำหรับในใหม่นักศึกษาก็พอเราก็อธิบายไปแล้วตะกี้ว่ามันมีจุดผิดปกติเราทำการแก้ไขนะ ดังนั้นนักศึกษาก็มาอธิบายว่าเราทำการรันใหม่แล้วเราพบปัญหาอะไรนะคะ ก็เจอจุดผิดปกติคือ 17 31 และ 32 ดังนั้นเราก็จะต้องตัดจุดผิดปกติออกนะคะนะเราก็เอาผลการวิเคราะห์ผังควบคุมในรอบที่ 2 ครั้งในการรันครั้งที่ 2 ที่คำนวณใหม่นะคะ เราก็อธิบายนะคะ เราก็พบว่า Xbar chart นะดังนั้นถ้านักศึกษาไทยทำ Xbar ไว้นักศึกษาก็มาเอาตรงนี้ไปใช้นะคะไม่ต้องไปทำใหม่เรื่อยๆนะคะ ก็ทำครั้งหนึ่งก็ใช้ได้เลยนะคะ Copy มาแล้วก็มาวางนะคะ Xbar chart พบจุดผิดปกติคือ extreme point มีจุดนอกขีดควบคุม 2 จุดก็คือ2จุดนะคะตะกี้ก็คือมีจุดที่ 17 17 กับ 31 นะคะ แล้วก็มีนะคะเว้นวรรคต่อแล้วก็มีและมีกฎข้อที่ 5 นะคะ 2 ใน 3 จุด ตกในโซน A นะคะ คือจุดที่เท่าไหร่นะคะ 32 นะคะ ดังนั้นให้ตัดข้อมูลนะคะ จุดที่นี้ออกอีกนะคะนะดังนั้นเราจะต้องตัดข้อมูลจุดที่ 17 นะคะ 32 31 และ 32 ออกจากการคำนวณและคำนวณใหม่นะดังนั้นก็ทำเช่นเดิมนะคะ เซฟไว้ด้วยแล้วก็กลับไปที่ Minitab นะคะ นักศึกษาก็ไปที่เดิมอีก Standard Stat Control Chart Variable Chart for Subgroup ไป Xbar-R Chart จากนั้น Data Options นะคะ ไปเพิ่มตรงนี้ก็คือ 17 นะคะ 31 32 แล้วก็โอเค กดโอเคไปนะคะ นักศึกษาจะได้ Navigator Bar อันที่ 3 มานะคะตะกี้นักศึกษาก็แก้เป็นครั้งที่ 2 นิดหนึ่งนะคะทำการทำครั้งที่ 2ใส่วรรคตอนนิดหนึ่งนะคะ ครั้งที่ 3 ก็อันนี้นะคะ แก้นะดังนั้นจะเห็นว่าเราต้องรัน 3 ครั้งด้วยกันนะคะ อันนี้ เราถึงจะได้ ชาร์ตที่จะเอาไปใช้งานได้ คือได้ข้อมูลที่เป็นปกตินะคะ เพราะถ้าเราเอาข้อมูลที่มันไม่ปกติ นะนานๆเกิดทีมาเป็นตัวเกณฑ์ตัดสิน เราจะมี variation หรือมีความผันแปรที่มากเกินไปนะคะ เราก็จะไม่ใช้ เราจะเป็นอันนั้นมันเป็นความ ผันแปรที่เกิดจากสาเหตุพิเศษก็คือนานๆเกิดทีหนึ่งนะคะ ดังนั้นเราจะเอาเฉพาะ common cause variation ก็คือความผันแปรที่เกิดเป็นปกตินะเช่นอย่างเช่นระยะคลอน เช่นการความฝีมือแรงงานหรือว่าลักษณะของวัตถุดิบวิธีการที่เราใช้มันจะมีความแปรปรวนเกิดขึ้นอยู่นะคะ ซึ่งเป็นปกติของการทำงานนะคะ ซึ่ง เราก็จะได้ข้อมูลที่เป็นข้อเท็จจริงเกิดขึ้นนะคะ อันนี้เราก็จะเกิดผังควบคุมคุณภาพ อันนี้ก็ test เราไม่มีอะไรที่บอกว่า test result มีปัญหา นะคะก็เพียงแต่เขาตรงนี้เขาบอกว่า result excluded ก็คือมีการเอา ข้อมูลนะคะกี่จุดออกไปจากการคำนวณก็คือ 8 จุดด้วยกันได้แก่จุดนี้นี้นี้นะคะ ซึ่ง เราก็เอาตัวนี้ไปใช้ได้เลยนะคะ send to Microsoft Word แล้วก็เอาไปสรุปค่านะคะ ดังนั้นในตอนสุดท้ายนักศึกษาก็จะต้องสรุปออกมาว่า ครั้งที่ 3 นักศึกษารันแล้วได้ พบว่า ผลการวิเคราะห์เอามาวิเคราะห์นะคะตรงนี้นะ ดังนั้นเปลี่ยนฟอนต์นิดนึงนะคะ ให้เป็นฟอนต์ใจสารบัญ 16 นะคะ ผลการวิเคราะห์นะคะ ต้องวิเคราะห์ให้เรียบร้อยนะคะว่า ในการคำนวณหลังจากจัดตัดจุดหลังจากตัด จุดผิดปกตินะคะ รอบถึงครั้งที่ 2 ออก แล้วคำนวณใหม่พบอะไรนะคะในนี้นักศึกษาก็ไปเขียนเพิ่มเติมพิมพ์เพิ่มเติม พบ อะไรนะคะ พบว่าผังควบคุมคุณภาพไม่มีจุดผิดปกติใด ๆ แล้ว ไม่พบจุดผิดปกติแล้ว นะคะ สามารถนำไปใช้
ก็
ในการควบคุม
ใช้ก็คือ4 4 5 6เท่านั้นแหละเพราะถ้าใหญ่กว่านั้นก็เราตัดเองได้อยู่
ค่ะ 456 คูณ
เพราะ
300ใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่
นะคะ
ก็ เอามาใช้กับ
โอเคนะคะ ก็แล้วก็นักศึกษาก็ควรจะมาสรุปนะคะ สรุปว่า เส้นที่เราจะเอาไปใช้ชื่ออะไรบ้างนะคะ นักศึกษาก็มาสร้าง สมการนะคะมาแทรกสมการโดยที่ใช้ นักศึกษาก็สร้างตัวดำเนินการ เช่น x double bar คืออะไรสำหรับ x bar chart คืออะไรนะคะ R chart คืออะไรมาพิมพ์ของนักศึกษาตรงนี้นะคะ ให้เรียบร้อยนะคะ โอเคนะคะ ก็ ทำเสร็จพิมพ์สมการในที่นี้ก็คือพิมพ์ค่าที่เส้นขีดควบคุมทั้งหลาย UCL X bar LCL X bar อะไรต่างๆ นักศึกษาไปฝึกใช้สมการในนี้ด้วย นักศึกษาจะได้สร้างเป็นนะคะ โอเคค่ะ งั้นก็แค่นี้นะคะ